ที ทรี Facial Foam ธรรมชาติสร้างผิวสวยธรรมชาติ
กลับมาช่วงนี้นะครับมาพูดถึงอีกหนึ่งเพลงดีกว่าคำว่ารักของเราต่างกัน
ค่ะ
ฟังครั้งแรกรู้สึกยังไง
โอ้ฟังครั้งแรกนะคะพอแอปได้ฟังอย่างที่แบบเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยแอปทวิตเลยค่ะทวิตเนื้อเพลงเพลงนี้เนี่ยทุกทุกเกือบทั้งเพลงอ่ะ
อืม อืม เรียกว่าทุกคำเกือบทุกคำใช่ไหมเออ
ใช่นะคะเพราะว่าเนื้อเพลงนี้แบบถ้าเกิดใครอกหักอยู่ฟังแล้วแบบ <gasps> โอ้ทำไม
ต้องแบบน้ำตาแบบโอ้โห
จริงๆค่ะ
ท่วมหน้า
อย่างพี่เซนล่ะคะ
ฟังครั้งแรกรู้สึกชอบครับ เพราะว่าเป็นแบบสองเสียงที่เขามาประสานกันได้ลงตัวมากนทและพี่ดิว่นี่คือแบบทั้งสองมีความ
อืม ใช
character คล้ายๆกันนะแล้วมาร้องเพลงแบบนี้เนี่ยลงตัวมาก
ใช่ลงตัวสุดๆนะคะ
อืม
แอปว่านะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองไปฟังโปรดิวเซอร์เขาพูดถึงเพลงนี้กันเลยดีกว่าว่าเพลงนี้เนี่ยยากง่ายขนาดไหนนะคะแล้วก็ทำไมถึงเป็นสองคนนี้อะไรอย่างนี้
อืมครับ อืม ใช่
ลองไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วง Hip Recommend
เธอแปลคำว่ารักไม่ตรงกับฉัน แค่เรามองรักด้วยสายตา ต่างกัน
สวัสดีครับผมเหมือนเพชรอมรานะครับเป็นโปรดิวเซอร์ของดิวอรุณพงศ์เพลงคำว่ารักของเราต่างกันนะครับจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของเพลงคำว่ารักของเราต่างกันนะครับก็เริ่มมาจากดิวนะครับเขาอยากได้เพลงที่พูดถึงความคิดของความรักในแง่มุมที่คนสองคนที่คิดแตกต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพูดในมุมของผู้ชายที่คิดอีกมุมหนึ่งนะครับพี่ตุ๊กวรัชยาพรหมสถิตนะครับแต่งมาได้อย่างคมคายมากแล้วก็มีภาษาที่สวยงามมากครับ
ฉันรู้เพียงแค่เธอ คือโลกของฉัน ขาดเธอ เหมือนขาดใจ
เพลงนี้นะครับก็เน้นอะคูสติกกีตาร์เป็นหลักนะครับแล้วก็มีเครื่องดนตรีน้อยชิ้นมากนะครับก็จะมีเชลโลมีดับเบิลเบสนะครับแล้วก็ใช้เสียงดิวเนี่ยเป็นหลักเป็นเครื่องดนตรีหลักเลยที่ที่จะได้ยินกันชัดๆจะได้ยินเนื้อเพลงชัดๆดนตรีเนี่ยก็จะใช้ทางคอร์ดที่มีความเศร้าความเหงานะครับ คำว่ารักของเราต่างกันเนี่ยถ้ามีอีกฝ่ายหนึ่งมาพูดด้วยเนี่ยมันก็จะดีนะครับดีกว่าผู้ชายพูดแค่ฝ่ายเดียวถ้ามีผู้หญิงมาพูดในมุมมองของผู้หญิงด้วยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่กว้างดีนะครับก็เลยเชิญนทมาร้องนะครับพอลองร้องดูครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอ้โหใช่เลยนะครับ
ความรัก แรกรักก็สวยงามดังเพลงรัก ที่ซึ้งในนิยาม
มันเหมือนกับเป็นการร้องสองคนพร้อมๆกันแต่อยู่ในในคอร์ดถ้าสมมุติว่าปิดเสียงดิวเนี่ยนทก็จะเป็นเสียงหลักปิดเสียงนทดิวก็จะเป็นเสียงหลักอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยร้องใน part ของแต่ละคนเนี่ยเหมือนกับทั้งทั้งคู่เป็นหลักนะครับแล้วพอมาอยู่กับเพลงนี้มันก็เหมือนกับมันสอดประสานกันอย่างลงตัวนะครับ
แปลคำว่ารักไม่ตรง กับฉัน แค่เรามองรัก สายตา ต่างกัน
การทำงานในห้องอัดของทั้งคู่นะครับด้วยความที่ดิวเนี่ยเขาเป็นคนที่มีของเยอะมีความคิดมีไอเดียแล้วก็เรียนรู้ตลอดเวลานะครับแล้วก็โน้ตเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีทักษะดนตรีสูงแล้วก็ฟังเพลงเยอะนะครับแล้วก็เลยพอมาเจอกันเนี่ยมันก็เหมือนกับ brainstorm กันโน้ตเองเนี่ยก็มาร้องคอรัสเสร็จปุ๊บก็เอากลับบ้านไปตีความอีกว่า ในมุมของผู้หญิงเนี่ยจะพูดอารมณ์แบบไหนน้ำเสียงแบบไหนดิวเองก็ในมุมของผู้ชายจะพูดแบบไหนอารมณ์แบบไหนก็กลับไปตีความแล้วก็มาเจอกันนะครับ
ทำไมคำว่ารักของเรา ถึงต่างกันทำไมเธอและฉัน ไปกัน ไม่ได้
สิ่งที่อยากให้คนฟังรับรู้นะครับแล้วก็รู้สึกกับเพลงนี้ก็คือบางทีเนี่ยอยากให้เป็นตัวแทนลองฟังดูว่าจริงๆแล้วคนเรามันคิดต่างกันได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย เราเปิดใจคุยกันเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันก็จะจบครับผม
ฉันรู้เพียงแค่เธอ คือโลกของฉัน ขาดเธอ เหมือนขาดใจ แต่ไม่รู้ใจคนอย่างเธอ
ทั้งสองคนก็มีความสามารถที่แบบว่าเก่งอยู่แล้วอ่า
ใช่แล้วเวลาที่เขาไปออกงานด้วยกันสองคนนี้เนี่ยเขาจะมีเอ่อโชว์ที่เขาคิดแบบพิเศษ
ใช่
เออจะมีการ cover เพลงที่แบบเป็นสไตล์ของตัวเอง
และประสานไง เออเออใช่แล้วชอบประสานกันทั้งพี่ดิวแล้วก็โน้ตก็เลยเหมือนเพล่งนี้ก็มีการประสานกันเกิดขึ้นด้วยอ่า
ใช ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่บรรดาแฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยรอคอยมานานนะ
ครับ
เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยมีแต่คนแบบอยากให้มาร้องเพลงคู่กันจริง
อืมจิ้นเลยไหมเราจิ้นเลยไหมเออโน้ตดิวโน้ตดิวอะไรอย่างงี้ไหมเออ
ๆจังๆสักที เอ้ยเอออะไรอย่างนี้นะ
ดูเหมาะสมกันดีนะสองคนนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะพูดมาขนาดนี้เนี่ยไปดู MV กันดีกว่าไหม
กับเพลงนี้เลยคำว่ารักของเราต่างกันค่ะ